สู่หนทางแห่งการรักตนเอง สภาอาร์คทูเรียน ถ่ายทอดผ่าน Daniel Scranton สวัสดี พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรามีความยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน พวกเรามีความเคารพ และชื่นชมพวกคุณทุกคน ที่อยู่บนโลกอย่างมากมาย แต่เราก็มีความรักให้พวกคุณอย่างมากเช่นกัน และเรารู้สึกถึงความรักนั้น ที่มีต่อพวกคุณในทุกช่วงเวลาของการดำรงอยู่ของเรา เราได้ฝึกฝนตนเองให้มีหัวใจเป็นศูนย์กลาง จดจ่อ อยู่กับความรู้สึกของเรา และรักตนเอง และผู้อื่น แม้ว่าตอนนี้ พวกเราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่างกาย แต่ครั้งหนึ่ง เราเคยมีร่างกายและหัวใจ และเราเริ่มการฝึกฝนตั้งแต่เรายังมีหัวใจอยู่ แต่จุดเน้นก็ยังคงเหมือนเดิม คุณต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่ศูนย์กลางของคุณ เพื่อที่จะเข้าถึง ความรักที่คุณเป็นอย่างแท้จริง คุณต้องการหาใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่างที่จะเตือนคุณ ถึงความรักนั้น แล้วดึงความสนใจออกจากพวกเขาหรือสิ่งนั้น เพื่อที่คุณ จะได้สนใจความรู้สึกของความรักภายในตัวคุณมากขึ้น พวกเรารู้ว่า พวกคุณหลายคนตระหนักถึงความสำคัญของการรักตัวเอง แต่พวกเราก็รู้เช่นกันว่าพวกคุณส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่า จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้อย่างไร กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ หากคุณยังไม่ได้ทำอะไรหรือเป็นอะไร ที่คู่ควรกับความรักนั้น คุณจะมอบความรักนั้นให้กับตัวเองได้อย่างไร คุณต้องการเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจว่า คุณรักตัวเองหรือไม่ และนั่นเริ่มต้นด้วยการ ใส่ใจกับการพูดคุยกับตัวเอง ความคิด คำพูด และแม้กระทั่งพฤติกรรมของคุณ หากคุณทำผิดพลาดขณะทำบางสิ่ง คุณจะใจร้ายกับตัวเองแค่ไหน หากคุณทำสิ่งต่างๆที่คุณไม่อยากทำอยู่เสมอ คุณให้เกียรติตัวเอง และรักตัวเองอย่างแท้จริงหรือไม่ คุณสังเกตได้ไหม ว่าคุณคิดอะไรเกี่ยวกับตัวเองและรู้สึกอย่างไร คุณจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่างเปล่า ในจักระของคุณเมื่อคุณไม่รักตัวเอง เพราะคุณจะไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ซึ่งก็คือความรัก ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด และแน่นอนว่า รักคุณ ดังนั้นเมื่อคุณสังเกตว่าคุณรักตัวเองหรือไม่ คุณก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจ คุณต้องถามตัวเองว่าคุณต้องการที่จะรู้สึกแบบนี้ต่อไป หรือคุณต้องการที่จะแก้ไข เส้นทางของตัวเอง คุณสามารถแทนที่ความคิดที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณ ด้วยความคิดที่ดีได้เสมอ คุณสามารถจดจ่อ อยู่กับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณที่คุณยอมรับได้อย่างน้อย และคุณสามารถถอดกล้องจุลทรรศน์ออกจากตัวคุณสักพัก แล้วไปทำสิ่งที่คุณชอบ ไปอยู่กับคนที่คุณรัก หรือไปเลี้ยงสัตว์ที่คุณรู้ว่ารักคุณ อย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อหัวใจของคุณเปิดรับสิ่งใดหรือใครก็ตาม หัวใจของคุณ ก็จะเปิดรับคุณเช่นกัน ดังนั้น คุณสามารถใช้เลนส์นั้น แล้วหันกลับมาที่ตัวคุณเอง เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยการกระตุ้นความรักภายในตัวคุณ ผ่านการจดจ่อ ผ่านการทำในสิ่งที่คุณชอบทำ หรืออยู่กับคนที่คุณรัก คุณยังสามารถใส่ใจกับวิธีที่คุณมองผู้อื่น และคุณรักพวกเขาหรือไม่ หากคุณเข้มงวดและวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น มีโอกาสที่คุณจะหันเลนส์นั้นกลับมาที่ตัวคุณเองในบางจุด และคุณจะเข้มงวดและวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองพอๆกัน ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดในการมีความรักตัวเองมากขึ้นคือการเป็นความรัก ถามตัวเองทุกเช้าเมื่อคุณตื่นนอนว่าวันนี้คุณอยากเป็นอะไร และในวันเหล่านั้นเมื่อคุณเลือกเป็นความรักจงตั้งใจที่จะรวมตัวเองเข้าไปด้วย และนั่นจะสร้างความแตกต่างทั้งหมด หากตอนนี้ไม่มีใครในชีวิตคุณที่อาบน้ำให้คุณด้วยความรักความเอาใจใส่และคำชม ให้จำไว้ว่าแหล่งกำเนิดรักคุณ จำไว้ว่าคุณคือความรัก และจำไว้ว่าคุณสามารถค้นหาความรักนั้นได้ภายในตัวคุณ แม้ว่าคุณจะเคย ไม่ได้ทำอะไรที่น่าสังเกต แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณยังไม่เป็นคนที่คุณอยากเป็นในชีวิตนี้ คุณคือตัวคุณ และคุณมาไกลขนาดนี้ เพื่อที่จะตื่นขึ้นพอที่จะได้รับข้อความนี้ และคุณสามารถรักตัวเองได้ในที่ที่คุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ